อุ้ย อะไรของเขาวะ หืม เฮ้ย
ยังไม่โดน เฮ้ย มีแต่แบงค์ใหญ่ว่ะ เอ๊ะ หรือมีแบงค์ย่อย ไม่มีสวยละ จะมีทอนเปล่าวะเนี่ย
หรือว่าจะเป็นโจร ฮะ เฮ้ย เฮ้ย โรคจิตเปล่าวะเนี่ย
โคตรเซ็งเลย เอ๊ะ หรือมี ไม่มีแบงค์ย่อยว่ะ
โอ้ย มันต้องมีปืนแน่ๆเลย
แต่ยังไม่มีของฝากเลยว่ะ
ผ้านี่แหละ
พี่พร้อมจะโอ้ยพี่ครับพร้อมพร้อมพร้อมเพย์ครับพี่ผม
ฮะ
จ่ายพร้อมเพย์ได้ป่ะครับ
พร้อมเพย์
จ่ายพร้อมเพย์ได้ไหมครับ
จ่ายพร้อมเพย์
ครับ ครับ เอ่อ ของ KBank อะครับ
อ๋อพร้อมเพย์ อืม เงินเข้าแล้วพร้อมเพย์พร้อมเพย์เคจ้ะ
โอเคครับ โอเคครับเออขอถุงด้วย
เจ็บไหม
ไม่เจ็บครับโดนหมวก
พร้อมเพย์เคสุด
ไม่ว่าจะจ่ายกับใครที่ไหน เวลาไหนก็มั่นใจ พร้อมเพย์เคสุด มั่นใจใครๆก็เพย์
เกือบตีหัวแตกไปแล้ว
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ